เพิ่มโชค ไปเที่ยวร้านกาแฟกับแม่ไหม หนูจะนอนเหรอคะ หนูจะนอน โอเค โอเคค่ะสวัสดีค่ะน้องแกม
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้มาเยี่ยมร้านกาแฟน้องแกมเนาะอ่าเป็นหนึ่งหกห้า slowbar นะคะ นี่เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมาลองทานกาแฟของเราเนาะมีหลายเมล็ดด้วยกันใช่ไหมคะ
ได้ครับวันนี้มีหลายตัวเลยครับผมน่าจะ
อืมเดี๋ยวเราลองแนะนำพี่หน่อยว่ามีอะไรบ้าง วันนี้พี่ควรทานอะไร
ต้องถามว่าวันนี้อยากกินประมาณไหนเปรี้ยวได้ไหม
<laughs> เออ
fruity เยอะไหมครับผมหรืออยากมีจบหวานปลายๆอะไรอย่างนี้
เออ ลองแบบ ลองแบบจบหวานไปปลายๆอะไรเงี้ยเปรี้ยวก็ได้อยู่นะนิดหน่อยอืม
จบหวานใช่ไหม จริงๆทุกตัวมันจะมีอ่า character ของเขาก็จะมีเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยอยู่แล้วตัวนี้เป็นลอตโกครับ
อือฮึ
ลอตโกตัวนี้จะมี passion fruit มีพวกเบอร์รี่แล้วก็จบหวานตัวนี้
ค่ะ
fruity แล้วก็ after taste จะเป็นหวานยาวๆเลยตัวนี้ก็น่าสนใจครับ
อือฮึ อืม
ถัดมาตัวตัวนี้แม่สายแม่สายจะมีความ winey อ่ามีองุ่นอ่าตัวนี้ก็โอเค
อือฮึ
ส่วนตัวนี้จากเอ่อใจสุขสันต์ของพี่หนุ่ยกับพี่อ้อย ตัวนี้จะออก toffee cake ตัวนี้จะหวานหวานเลย จะเป็นออก
ค่ะ
toffee sweet แล้วก็จะมีความ smooth
อือฮึ
อ่าก็คือ balance ดีครับอืม ส่วน ตัวนี้ป่าเมี่ยงป่าเมี่ยงจะมี อ่าออกเปรี้ยวเปรี้ยวไปในทางส้มโอเลมอนอะไรพวกนี้แต่ก็จบหวานเหมือนกันอ่าถ้าให้นึกผลไม้ก็ผลไม้โทนเขียวโทนเหลืองประมาณนี้อ่าจะง่ายกว่า
ค่ะ ตัวนี้เนาะ ป่าเมี่ยง
ส่วนตัวนี้อ่า ตัวนี้เป็นจาก โตกิ เป็นฟาร์มจากโตกินะครับผมตัวนี้เป็น process อ่า Nutella anaerobic นะครับ
อือฮึ
ตัวนี้ก็โอเคตัวนี้จะออก fruity กลิ่นดี
ค่ะ
กลิ่นดีเลยแบบเปรี้ยว หวานกำลังดีส่วนตัวนี้ก็เป็นโตกิเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นผลเชอร์รี่ของกาแฟจะเป็น Orange Bubble ก็คือผลเชอร์รี่ปกติของกาแฟมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมแต่อันเนี้ยเขาจะคัดเก็บเฉพาะที่เป็นสีส้ม
ค่ะ อ๋อ orange
เอามาทำใช่ตัวนี้ก็จะมี ความเขาเรียกว่าอะไร body ไม่จัด
อือฮึ
อ่าอร่อยกินง่ายเหมือนจิบชา
อือหือน่าสนใจทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ถัดมา ใช
<laughs> ตายแล้ว
่ ต้องแบบมามีโอกาสมามาไล่กิน
มาดูโซนนี้ ค่ะ
อ่าจากตัวนี้ก่อนตัวนี้คือของน่านครับตัวนี้เป็นภูคา
ค่ะ
อ่าจะมีความเอ่อ crème brûlée crème brûlée ก็คือจะมีความคัสตาร์ด
อือฮึ
คาราเมลด้านบนอะไรประมาณนี้เหมือนคาราเมลไหม้
ค่ะ อ๋อมีกลิ่นคาราเมลไหม้ด้วย
มีอ่า ใช่มีอบเชยหน่อยๆ cinnamon อะไรอย่างนี้ครับผมแล้วก็มีน้ำผึ้งมาเบาๆอืมส่วนตัวนี้เป็นฮอนดูรัส
ซินนามอนอือฮึ ค่ะ
ฮอนดูรัสตัวนี้จะ มีความ juice มากตัวนี้อ่า fruity ออกเปรี้ยวผลไม้ทางโทนเหลือง
อือฮึ
โทนเขียวประมาณนี้อ่า ตัวนี้จากแม็กพายฟาร์ม ตัวนี้จะมีมีสับปะรด
ค่ะ
สับปะรดแล้วก็จะตัดมาเลมอนก็คือจะมีความ เปรี้ยวเปรี้ยวแบบเขาเรียกว่าอะไรเปรี้ยวสองแบบอ่ะอ่าก็สนุกกับการกินเหมือนกันตัวนี้
อือฮึ
อ่า ตัวนี้เป็นออม ออมูโชเปอร์นะครับผมตัวนี้ก็ จะมีดอกไม้ดอกไม้โทนขาว มีเอ่อ
อือฮึ
น้ำตาลทรายแดงด้วยแล้วก็มีส้มโอ แล้วก็จิบถ้าจิบเย็นก็มีความคล้ายแบบเหมือนเราจิบชาเหมือนกันอืม
ค่ะ อือฮึ
ส่วนตัวนี้เลยตัวนี้เพิ่งเปิดออกมาเลยครับ ตัวนี้เป็นเอธิโอเปียเยกาเชฟนะครับ ตัวนี้จะ คือมาถึงตัวนี้ก็เป็นเอธิโอเปียก็จะมีความ fruity ของเขาอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อ่าแต่ตัวเนี้ยมันจะมี ตอนที่ taste ไปจะมีกุหลาบ
ค่ะ
กุหลาบเป็นแบบกุหลาบชมพูบานเย็นประมาณนี้อ่าแล้วก็จะมี
อืม
เขาเรียกว่าอะไร มีเบอร์รี่พวกเบอร์รี่ออกมาหน่อยแล้วก็ ตัดมากับส้ม อ่าแล้วก็ มีจบหวานที่แบบมี honey แล้วก็มีพีชเบาๆอ่า
ค่ะ ว้าว น่าสนใจหมดเลย
ใช่ ส่วนใหญ่ที่ร้านจะ เป็นเมล็ดไทยเป็นหลัก
ค่ะ
อ่า
อืม
สนับสนุนเกษตรกรไทยค่ะ
ดีเลยค่ะ
ที่ร้านก็จะเป็นเมล็ดไทยทั้งหมด
โอเค
อ่า
อันไหนแนะนำให้พี่ลองได้บ้างนะ
อื ม
<laughs> พี่ต้องมาเก็บแต้มแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ครับ
ต้องมาแบบบัตรสะสมอะไรอะ <laughs> ฉันทานอันนี้ไปแล้วเนี่ย
ต้องมาเก็บแต้ม อยาก สดชื่นหน่อยหรือว่ายังไงด
สดีชื่นหน่อยก็ดีค่ะ
สดชื่นหน่อยก็ดีลอตเตอโกไหม มีทั้ง passion fruit มีทั้งพวกเบอร์รี่อะไรพวกนี้แล้วก็จบหวานยาวๆเป็น drip เย็นเนาะ
ลอง อ่าได้ ได้ ตัวนี้ก็ได้ค่ะ โอเค
ครับ
อืม
ในการ
ทุกอย่างต้องชั่งหมดเลยนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
ต้องมีอัตราส่วนนะ
ถ้าเป็น drip มันค่อนข้างจะต้องเป๊ะต้องละเอียดนิดนึง
อือฮึ
นี่ลอง
ค่ะ
warm dripper ก่อนครับ
เราใส่กระดาษกรอง ปกติที่บ้านพี่ก็ทำแค่หม้อข้าวผัด <laughs> ยังไม่เคยลองดิฟเลย
อ๋อ แกมจะบูมกาแฟ
อ๋อ
ก่อนครับ
ค่ะ
แล้วก็ทิ้งเอาไว้ ประมาณสี่สิบวิครับ
นานแค่ไหน สี่สิบวินับในใจเอานะ
ใช่
หนึ่งสองสามสี่อะไรก็ว่าไป
<laughs>
เอาตามที่น้องแกมนับเลยนะ
ครับผม อืมตาช่างเรามีจับเวลาด้วยครับผม
อ๋อค่ะ ดีเลย
<laughs>
แพงไหมคะในตาช่าง
ตัวนี้ไม่แพงครับแต่ตัวแพงๆก็มีซึ่งก็ดีครับก็มี
อือฮึ
กำลังกำลังจะถอยใหม่อยู่ใช่
อ่าเหรอ ดี เราทำแบบนี้ไปกี่ครั้ง
เอ่ออันนี้แก้มจะเทน้ำรวดเดียวเลยครับแล้วก็จบที่ประมาณ
ค่ะ
สองนาทีสองนาทีครึ่งประมาณนี้
จ้ะ อันนี้ก็คือเป็นกระบวนการดริฟแล้ว
ใช่ แกมจะค่อยๆเทน้
อือฮึ
ำมันจะได้ หวาน
จ้ะอืม ลมเย็นดีมากเลย
ตัวนี้อากาศดีครับ
อืม
เหมือนลมหนาวมา
เออ นี่ค่ะดูใกล้ เมล็ดกาแฟเพียบเลยค่ะ เปิดมานานแค่ไหนแล้วคะร้านเนี่ย
ร้านเปิดประมาณปีครึ่งแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่งมาทำร้านจริงๆเมื่อช่วงกลางเดือนมีนานี่เอง
อืม
อืม
ที่ก่อตั้งร้านเนี่ยเนาะนะที่ขอถ่าย นี่นะคะ มินิมอลน่ารักใช่ กลับมาดูกาแฟกันต่อ
งั้นเดี๋ยวให้ชิมแบบร้อนนะคะ
ค่ะ อันนี้ชื่อร้านอะไรเอ่ย
หนึ่งหกห้า slow bar ครับ
อืม
ชิมแบบร้อนครับ
ขออนุญาตนะคะ
ร้อนนิดนึงครับ จะเป็นเอามาน็อกเย็น
อ๋อ
รู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันมาเต็มกว่า
อ๋อ
ใช่กลิ่นเกลิ่นรสมาเต็มกว่า
เมื่อกี้ก็โอเคนะ แบบไม่เข้มมากอะ่ะ เหมาะกับคนที่แบบเพิ่งเพิ่งหัดเริ่มกินกาแฟอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ครับถ้าใครแบบเหมือนแบบอยากลองกินกาแฟดำอยากหัดอะไรเงี้ยแนะนำเป็นดริปจะดีกว่า
อือฮึ อืม
กินง่าย
เอ๊ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวมาขอถ่ายวิดีโอ <laughs> ได้ค่ะแบบธรรมชาติธรรมชาติอะไรเงี้ยแบบเรียวๆ โอเค นี่นะคะ เสร็จแล้วดิฟเย็นเดี๋ยวต้องหั่นด้านที่เป็น นี่ อันนี้เป็นเมนูไหมไทย สูตรของทางร้านเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดูอุปกรณ์เยอะมาก <laughs>
เติมเรื่อยๆครับอุปกรณ์
ดีอ่ะ เป็นน้ำส้ม มีขนมด้วยนะวันนี้ อืมบาริสต้าเรา <laughs> อืม top up ด้วยโซดา โอเค เดี๋ยวนะ ถ่ายเจ้าของด้วย